สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องยายน้อยพาทำ Channel วันนี้ยายก็มีไม้มงคล ไม้เสริมดวงเสริมโชคลาภมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศที่ยายได้ปลูกเอาไว้นะคะ น้องมีลักษณะสีสันที่สวยงามเลยค่ะสำหรับไม้ตัวนี้เขาเรียกว่า ต้นไผ่ฟิลิปปินส์นะคะ น้องมีลักษณะใบเรียวยาวนะคะ ใบมีลักษณะลื่นๆนะคะสำหรับไผ่ฟิลิปปินส์นี้และมีลวดลายสวยงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์โดย ขยายพันธุ์กับหน่อ หรือว่าขยายพันธุ์กับกิ่งก็สามารถที่จะนำไปปักชำขยายพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ ไผ่ฟิลิปปินส์ลักษณะเป็นไม้เลี้ยงง่าย เป็นไม้แดดรำไรนะคะสำหรับไผ่ฟิลิปปินส์นี้ เป็นไม้ฟอกอากาศและยังเป็นไม้ประดับเสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูกนั่นเองค่ะ เรามาดูวันนี้ยายพามาดูหลายอย่างเลยนะคะสำหรับไม้มงคล ตัวนี้เป็นกวักมรกตนะคะ เป็นกวักมรกตธรรมดานี่แหละค่ะ ที่ยายได้ชำไว้ ใส่กระถางไว้สวยงามเลยทีเดียวสำหรับ กวักมรกต กวักมรกตต้นนี้ขยายพันธุ์โดยการปักชำใบนั่นเองค่ะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ตัวนี้คือออมชมพูค่ะ ออมชมพูตอนนี้น้องก็กำลังสวยเลยค่ะกำลังแตกกอสวยเลยสำหรับออมชมพู ออมชมพูก็เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์เสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูกสำหรับท่านที่ชอบไม้มงคลนะคะ ออมชมพูนี้มีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ น้องมีลักษณะใบสีชมพูนะคะ บางใบก็จะเป็นสีเขียว เป็นไม้เลื้อยนะคะสำหรับออมชมพูนี้นิยมปลูกกันแพร่หลายค่ะ ยายใช้หน่อในการปลูกขยายพันธุ์นะคะสำหรับออมชมพู ท่านใดสนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะสำหรับไม้มงคล มีแบ่งปันนะคะสำหรับท่านที่ชอบไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ เรามาดูไผ่ฟิลิปปินส์กันนะคะ ไผ่ฟิลิปปินส์กระถางที่เราเห็นนี้เป็นการขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องมีลักษณะที่แข็งแรงสมบูรณ์มากค่ะ และก็แตกกอแล้ว น้องอยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะสำหรับไผ่ฟิลิปปินส์เป็นไม้ฟอกอากาศเป็นไม้มงคล นิยมนำมาปลูกประดับบ้านเรือนนะคะ เพื่อเสริมโชคลาภเสริมดวง เสริมวาสนา ตัวนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงค่ะ เฟิร์นข้าหลวงก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ไม้มงคลเสริมโชค เสริมโชคลาภ ไม้มงคล มีความเชื่อว่ามีไว้ในบ้านแล้วจะทำให้บ้านเรือนเจริญรุ่งเรืองและก็ค้าขายหรือว่าธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไผ่ฟิลิปปินส์ก็มีต้นที่แข็งแรงแตกกอรากเต็มกระถางเลยนะคะสำหรับไผ่ฟิลิปปินส์นี้ ปักชำตอนนี้น้องก็แตกกอเต็มกระถางแล้ว ท่านใดสนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ ยายมีแบ่งนะคะสำหรับไผ่ฟิลิปปินส์ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ที่ชอบแดดรำไรนะคะ สามารถที่จะแตกกอเป็นกอใหญ่เลยนะคะสำหรับไผ่ฟิลิปปินส์เฟิร์นข้าหลวงค่ะ เฟิร์นข้าหลวงก็กำลังงามเลยค่ะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ เป็นกระถางแขวน ลักษณะโดยรวมสมบูรณ์มากค่ะสำหรับไม้มงคลที่ยายนำมาฝากในวันนี้นะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยสำหรับไม้มงคลนะคะ มีทั้งไผ่ฟิลิปปินส์เฟิร์นข้าหลวงออมชมพูออมเงินก็มีนะคะ แล้วก็กวักมรกตนั่นเองค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ